สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้พบกับแอตตาเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานใครรวยใครโชคดีแบ่งแอดด้วยเนาะ <laughs> เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะ แอดซื้อทุกตัวยกเว้นตัวที่ถูกนะคะสำหรับวันนี้นั้นแอดก็ลงแนวทางให้งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหมือนเดิมนะคะ เรามาดูนะคะว่าคลิปแรกวันนี้มีเจ้าไหนกันบ้างนะคะ ก็จะเริ่มที่แนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแนวทางเลขดับของ คุณชนพลเป็นฉบับคัดดาวนะคะ มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะคะ เริ่มที่แนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีนะคะสำหรับผู้ที่แล้วก็เข้าใช่ไหมคะ เข้าแนวทางเลขเด่นเลขรองนะคะ เลขเด่นสามนั้นเข้า หลักหน่วยล่างนะคะ แล้วก็หนึ่งนั้นไปเข้าหลักร้อยบน แล้วก็หลักสิบบนนะคะ แล้วได้ สามแปดแปดสาม สองตัวล่างเข้าตัวกลับด้วยนะคะสำหรับในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันเหมือนเดิม หรือว่ามีอยู่แล้วนั่นเองนะคะ งวดนี้ให้เด่นอยู่ที่ ห้า รอง เก้า นะคะ ให้ชุด สาม ตัวมาก็จะมี สองเก้าห้า สี่เจ็ดห้า เก้าสี่ห้า เก้าห้าสาม สองสี่เก้า สี่เก้าสาม เก้าสี่แปด แล้วก็ หนึ่งแปดห้า นะคะ ส่วนชุด สอง ตัวนะคะ ก็จะมี เก้าห้า เก้าสาม เจ็ดห้า สี่ห้า ห้าสาม ห้าเก้า สี่เก้า แปดห้า ห้าสี่ ห้าเจ็ด สี่แปด แล้วก็ เก้าสี่ นะคะ ก็ระวังเบิ้ลระวังหามด้วยนะคะ ก็คือ เก้าสามสาม ห้าสี่สี่ สามสาม สี่สี่ ห้าห้า แล้วก็ เก้าเก้า นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ ต่อที่แนวทางของคุณกูยเซราะกราวนะคะ ซึ่งเป็นฉบับแนวทางล่างนะคะสำหรับที่แล้วก็เข้าใช่ไหมคะ เข้าแนวทางเลขวิ่งล่างสามนะคะ แล้วก็ได้ สามแปดแปดสาม ส่วนตัวล่างเข้าตัวกลับ ซึ่งเข้าตัวเน้นด้วยนะคะ สำหรับในงวดนี้คุณกูยเซราะกราวให้เลขวิ่งล่างมาคือ เก้า นะคะ แล้วก็ให้แนวทางชุดสองตัวล่างมาคือ เก้าแปด เก้าเจ็ด แล้วก็ เก้าหนึ่ง นะคะ ให้เน้นอยู่ที่ เก้าแปด นะคะ แล้วก็ระวังเบิ้ล เก้าเก้า ด้วยนะคะสำหรับแนวทางที่เป็นชุด สาม ตัว สอง ตัวนะ แอดยังไม่ได้มานะคะ ถ้าได้มาอย่างไรแอดก็จะลงให้อีกทีนึงนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้เลขวิ่งล่างของคุณกูยเซราะกราวจะเข้าอีกหรือไม่นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของแล้วแต่ดวงโดยคุณต้อยบ้านนานะคะ ซึ่งฉบับนี้เป็นแนวทางบนนะคะสำหรับงวดที่แล้วก็เข้าแนวทางเลขเด่นบน เจ็ด หลักสิบนะคะ แล้วก็ได้ เจ็ดหนึ่งสอง ตัวบนตรงนะคะสำหรับงวดนี้แล้วแต่ดวงโดยคุณต้อยบ้านนาแนวทางบนให้มานะคะ ก็จะเด่นอยู่ที่ หก กับ ห้า นะ ให้ชุด สาม ตัวมาก็จะมี หกห้าเก้า ห้าศูนย์เก้า หกสามเก้า แล้วก็ ห้าสามหก นะคะ ส่วนชุด สอง ตัวก็จะมี เก้าสาม เก้าห้า หกเก้า หกสอง หกสาม หกห้า สามห้า ศูนย์ห้า แล้วก็ หกสาม นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่เนาะ เพราะว่าเจ้านี้นั้น อ่า ปกติแล้วจะมีประมาณ สองถึงสาม ฉบับนะคะ ถ้าแอดได้มาอย่างไร แอดก็จะลงให้อีกทีนึงนะคะ อ่า เรามาต่อที่แนวทางของ แอดมรกตนะคะ ซึ่งเป็นคู่โต๊ดมาบ่อยนะคะ สำหรับผู้ที่แล้วก็เข้าใช่ไหม เข้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง สอง ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะ สำหรับในงวดนี้ให้มาแล้วนะคะ ก็จะมี สามห้า สี่ห้า หกห้า เจ็ดห้า แล้วก็ เก้าห้า นะคะ ในงวดนี้แอดมรกตลงให้ไวนะคะ งวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะคะอืมเรามาต่อที่แนวทางของน้าอ้วนนะคะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะ เจ้านี้ก็เข้าใช่ไหมคะ อ่า เข้าแนวทาง สามแปดแปดสาม สองตัวล่างเข้าตัวกลับนะคะ สำหรับในงวดนี้น้าอ้วนให้มานะคะ ชุด สอง ตัว สาม ตัวเนาะ สอง ตัวก็จะมี เก้าห้า เก้าสี่ เก้าสาม เก้าสอง ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ แล้วก็ ศูนย์สาม นะคะ ให้เน้น สอง ตัวอยู่ที่ เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์สี่ เนาะ ส่วนชุด สาม ตัวนะคะ ให้มา สาม หางก็จะมี หกเก้าห้า ศูนย์เก้าสี่ แล้วก็ หกศูนย์สี่ นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าแนวทางของน้าอ้วนงวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะ แอดนำมาฝากกันเหมือนเดิมนะคะ อ่า เรามาต่อที่แนวทางของแอดนานานะคะ ซึ่งเป็นแนวทางล่างชุดเต็มนะคะ สำหรับที่แล้วก็เข้าใช่ไหมคะ เข้า แปดสาม ล่างตรงๆนะคะ แล้วก็เลขดับขาล่างเก้านั้นก็ผ่านด้วยนะคะ สำหรับในงวดนี้ แนวทางล่างชุดเต็มของแอดนานาให้มาคือ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า นะคะ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะ แล้วก็ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เนาะ ให้งวดนี้ดับล่างอยู่ที่หนึ่งนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะ แนวทางล่างชุดเต็มของแอดนานานะคะ เรามาต่อที่แนวทางของเลขพิเศษนะคะ สำหรับงวดที่แล้วนั้นเข้าไหมคะ เข้าเนาะ เข้า เจ็ดหนึ่งสอง ตัวตรงๆนะคะ สำหรับในงวดนี้แนวทางบนชุด สาม ตัวก็จะมี หกห้าหนึ่ง แล้วก็ ห้าหนึ่งสอง นะ ส่วนชุด สอง ตัวบนนะคะ ก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งห้า แล้วก็ หนึ่งหก แนวทางล่างให้มา สาม หางก็จะมี แปดสาม แปดสอง แล้วก็ แปดสี่ นะคะ งวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะ เลขพิเศษนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของใครคะ คุณสมหมายนะคะ แอดสมหมาย ซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่นบนในคลิปนี้แอดได้มาสองฉบับนะคะ ในคลิปนี้แอดได้มาสองฉบับนะ ฉบับแรกนะคะก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นบนสามตัวนะคะ งวดที่แล้วก็ให้มาคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง ใช่ไหมคะ ก็เข้า หนึ่ง หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะคะ สำหรับในงวดนี้นะ ให้เลขเด่นบนสามตัวอยู่ที่ สาม สี่ ห้า นะคะ สาม สี่ ห้า นะ งวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่ลุ้นกันนะคะ ต่อมาฉบับที่สองนะคะ ก็จะเป็นแนวทางเด่นบนเช่นกัน แต่ว่ามีสองตัวนะคะ สำหรับที่แล้วให้มาคือ ศูนย์ กับ หนึ่ง เข้าไหมอ่า เข้า หนึ่ง ใช่ไหมคะ หนึ่ง เข้าหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะคะ สำหรับในงวดนี้ให้เด่นบนสองตัวอยู่ที่ หก กับ เจ็ด นะคะ หก กับ เจ็ด นะ งวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่ เรามาลุ้นกันนะคะ เพราะว่างวดนี้เลขเด่นสามตัวกับเลขเด่นสองตัวไม่เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะจับคู่กันหรือเปล่านะคะ ลุ้นกันเนาะ เรามาต่อที่แนวทางของอาจารย์เสือน้อยนะคะสำหรับในงวดนี้ให้เด่นสองลอยสองนะคะ ให้สองตัวมาตัวคือหนึ่งกับสอง แล้วก็ให้สี่ตัวมาสองตัวนะคะ ก็จะมีหก หนึ่ง สอง สี่นะคะ ในงวดนี้ อาจารย์เสือน้อยให้เด่นสุดอยู่ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ให้แนวทางชุดสามตัวสองตัวมาก็จะมี แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง สาม หนึ่ง หก แล้วก็หนึ่ง แปดนะคะ ใครที่ขอมานะ แอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะอืมมีท่านหนึ่งขอมาอยู่นะคะ แอดก็เลยลงให้ทุกงวดนะคะ ถ้าแอดได้มานะ งวดไหนถ้าไม่ได้มาก็ไม่ได้ลงให้นะคะ <laughs> อ่า เรามาต่อที่แนวทางของเจ้านี้ อันนี้เป็นแนวทางใหม่นะคะ แอดไปเจอมานะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นแอดไม่ได้ลงให้นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ ให้มาคือ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 แล้วก็ เก้า ศูนย์ นะคะ ถ้าออก ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะคะนะ <laughs> จะได้ลุ้นอะไรก็ไม่ได้ลุ้นนะ <laughs> อย่าออกนะ ศูนย์ ศูนย์ นี่นะ <laughs> อ่ะ มาต่อที่แนวทางเลขดับนะคะ เริ่มที่แนวทางเลขดับของ อ่าเฮียโกนะคะ ฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางเลข ดับหลักร้อยบนหมูป่านะคะ งวดนี้ให้ดับหลักร้อยอยู่ที่สามนะคะ งวดที่แล้วนั้นให้ดับหลักร้อยอยู่ที่เจ็ดนะคะ ผ่าน งวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่เรามาลุ้นกันนะคะ ต่อมาค่ะ ดับหลักร้อยบนไก่แจ้นะคะ งวดที่แล้วนั้นผ่านนะ สำหรับงวดนี้ให้ดับหลักร้อยไก่แจ้อยู่ที่ศูนย์กับสองนะคะ งวดนี้อีกจะผ่านอีกหรือไม่ลุ้นกันเนาะ ต่อมาค่ะ ฉบับนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางเลขดับหลักร้อยบนเสียได้ตัง ดับสิบบนเสียได้ตัง แล้วก็ดับหน่วยบนเสียได้ตังนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วนั้นผ่านทั้งสามฉบับเลยนะคะ ผ่านทั้งสามหลักเนาะ อ่า สำหรับในงวดนี้ให้ดับหลักร้อยบนอยู่ ที่เก้านะคะ ให้ดับสิบบนเสียดายตังอยู่ที่ศูนย์เนาะ แล้วก็ให้ดับหลักหน่วยบนเสียดายตังอยู่ที่สามนะ งวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะคะ ต่อมาค่ะ ดับสิบบนปลาขอ ดับสิบบนปูนา แล้วก็ดับสิบบนหมาน้อยนะคะ อ่างวดที่แล้วนั้นสามฉบับนี้ผ่านนะคะสำหรับในงวดนี้ให้ดับสิบบนปลาขอสาม ให้ดับสิบบนปูนาสอง แล้วก็ให้ดับสิบบนหมาน้อยอยู่ที่ห้านะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือไม่นะคะ สถิตินะคะก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะคะ ถ้ากากบาทก็คือไม่ผ่านนะคะอ่า ต่อที่แนวทางเลขดับของคุณเคนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขดับบนแล้วก็ดับล่างนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นนะ ต้องบอกว่าดับบนดับล่างนั้นผ่านรวด นะคะอ่าสำหรับในงวดนี้ให้ดับบนอยู่ที่สี่นะคะ แล้วก็ให้ดับล่างสองนะอ่างวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะคะ แล้วเรามาปิดท้ายกันที่แนวทางเลขดับของคุณชนะพล ซึ่งเป็นฉบับคัดดาวหรือว่าดับล่างนั่นเองนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นคัดดาวอยู่ที่เจ็ดผ่านเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะ คัดดาวอยู่ที่ศูนย์นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่นะคะ แนวทางเลขดับของคุณชนะพลหรือว่าแนวทางเลขดับของท่านอื่นๆนะคะ ค่ะแอร์ก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกแนวทางเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะแอร์จะได้มีกำลังใจที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปในทุกๆงวดเลยนะคะ จะได้มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้นะคะ เลือกเอาที่เราชอบ เลือกเอาตัวที่ถูกด้วยนะคะ <laughs> นะอ่าแอร์ก็ขอเวลาหาแนวทางมาแบ่งปันกันเนาะ ถ้าได้มาอย่างไรแอร์ก็จะลงให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ